สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐมนตรีกลาโหมสวีเดนชี้ไทยมีสิทธิ์ใช้เครื่องบิน รบตามกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อป้องกันตัวเอง แต่ไทยกัมพูชาควรลดความตึงเครียด ของสถานการณ์ลง ด้านผู้บริหารของซาบ ขอบคุณ ทางทอไทยที่เลือกซื้อ Gripen ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณไปสู่ตลาดทั่วโลกถึง คุณภาพนะครับของเครื่องบินรบ Gripen ที่ไทยใช้ ในการทำสงครามกับกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมา นายปาลจอห์นสันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสวีเดน กล่าวถึงการลงนามจัดซื้อเครื่องบิน Gripen ของไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาว่า ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศดีมาก และตนภูมิใจมากที่มีคนไทยอยู่ในสวีเดนมากกว่า แปดหมื่น คน และมีคนสวีเดนไปเที่ยวไทยมากกว่า สองแสน คนต่อปี ก็เป็นไปโดยธรรมชาติที่สัญญานี้ จะทำให้ความร่วมมือด้านความมั่นคง เข้มแข็งมากขึ้น และยังกระจายไปถึงเรื่องอื่นๆในสังคม อย่างเช่นสัญญา Offset ที่ซาบได้ลงนามไป ก็จะทำให้ขยายสู่การศึกษา วิจัยพัฒนาและภาคเกษตรกรรมในสังคม เมื่อถามว่าการใช้เครื่องบินรบ Gripen ของไทย ในสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมีผลกระทบ กับความร่วมมือในปัจจุบันและอนาคตกับสวีเดนหรือไม่ นายพาวจอห์นสันกล่าวว่าไม่ ตนมองว่าไทยมีสิทธิ์ใช้ Gripen ตามกฎหมาย ระหว่างประเทศและเพื่อป้องกันตนเองตราบใดที่ไทยปฏิบัติตาม กฎหมาย ระหว่างประเทศ เมื่อถามว่าพอใจ การปฏิบัติการทางอากาศของ Gripen ที่ไทยใช้หรือไม่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสวีเดนตอบเพียงแค่ว่า ไทยและกัมพูชาควรลดความตึงเครียดของสถานการณ์ลง และให้คณะกรรมการผู้สังเกตการณ์ของอาเซียน เข้าไปลดความตึงเครียดของทั้งสองประเทศลง และตนก็เคารพการปฏิบัติการของไทย ในการป้องกันตัวเอง ด้าน ไมเคิล โจฮันสัน ซี อี โอ ของบริษัทซาบกล่าวว่าสิ่งที่ คนไทยจะได้ประโยชน์จาก การ ใช้โครงการนี้คือข้อเสนอทางด้าน Tactical Data Link ที่จะสนับสนุนการขยายขีดความสามารถในการเชื่อมโยง ข้อมูลไปยังเหล่าทัพอื่นได้ สรุปก็คือให้ลิขสิทธิ์ในการพัฒนา Data Link และลิงก์ที่เชื่อมโยงไปกับเรดาร์ นอกจากนี้ยังมีเรื่องทุนการศึกษาในเฟสหนึ่งจำนวน เก้า ทุน จากทั้งหมด ห้าสิบ ทุนในด้านการบินและอวกาศ และเฟสต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มพลังงานสีเขียว อย่างเช่นด้านเกษตรกรรม การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เมื่อถามว่า อาร์ แอนด์ ดี Center Research and Development Center นะครับ ที่จะมาดำเนินการในประเทศไทยคนไทยได้ประโยชน์อย่างไร ซี อี โอ ซาบบอกว่าเป็นการเพิ่มความสามารถให้เจ้าหน้าที่ไทย ในการอัพซอฟต์แวร์ และจะได้พัฒนาลิงก์เอง โดยมีซาบ สนับสนุน รวมไปถึงการใช้ เอ ไอ การใช้เทคโนโลยีในการพัฒนา ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่ง และหลังจากนี้ ก็ต้องประเมินต่อไปว่าไทยจะมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน ที่จะดำเนินการเพิ่ม ก็จะไปขยายผลต่อ ส่วน อาร์ แอนด์ ดี Center จะเป็นแห่งแรกใน Southeast Asia หรือไม่ ก็คงต้องดูกันไปอีกที เพราะว่ามีหลายประเทศสนใจ Gripen E และอยากมี Research and Development Center เช่นกัน ก็ต้องดูว่าจะทำให้ไทยเป็นฮับ ที่ใหญ่กว่าได้หรือไม่ เพราะเราเคยทำมาแล้วที่บราซิล ซึ่งอยู่ในละตินอเมริกา และดูเหมือนว่าเราต้องเริ่มทำงานแล้ว นอกเหนือจากการผลิตเครื่องบินส่งไทย เมื่อถามว่าคนไทยสนใจว่าซาบมี ผลตอบรับหรือมีความเห็นอย่างไร ต่อการปฏิบัติการของ Gripen มีประเทศอื่นสนใจเพิ่มหรือไม่ ซี อี โอ ซาบกล่าวว่า ผมรู้อยู่แล้วว่าเครื่องบินของผมยอดเยี่ยม ซึ่งหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ คือการป้องปรามและ ป้องกันตนเอง ถ้าเราจำเป็นต้องใช้เครื่องบินรบ จากกรณีความขัดแย้ง ก็ต้องมีความแม่นยำ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความแตกต่าง ของเครื่องบินขับไล่ และเมื่อประเทศอื่นรู้ว่า Gripen ได้ปฏิบัติการอย่างแม่นยำ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับซาบ เพราะทำให้คนอื่นรู้ว่าเรา นำเสนอสิ่งที่ยอดเยี่ยม ให้กับลูกค้า ส่วนปัญหาเรื่องความขัดแย้งไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดี แต่การป้องปรามและป้องกันตัวเองได้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เมื่อถามว่ารู้สึกอย่างไรที่ไทยเลือก Gripen ซี อี โอ ซาบกล่าวว่ายอดเยี่ยมมากจากการที่ไทยเลือก Gripen ก็เป็นการส่งสัญญาณไปสู่ตลาดทั่วโลกถึงคุณภาพของ Gripen E ซึ่งที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสวีเดนก็ดีมากมาตลอด ไทยเป็นลูกค้าที่ดีที่สุดของซาบชาติหนึ่ง และตน ก็ต้องการทำธุรกิจต่อไปกับไทยอยู่แล้ว ตนรู้สึกภูมิใจมาก ไปดูสื่อกัมพูชานะครับออกอาการงองแงหลังจากที่สวีเดน ขาย Gripen ให้กับไทย เพิ่ม โดยขุดคำพูดของฮุนเซนเคยบอกว่าประเทศที่ขายเครื่องบินรบให้ไทย ต้องมีเงื่อนไขห้ามใช้โจมตีประเทศเพื่อนบ้าน อ้างช่วงสงครามเมื่อปลายเดือนก่อน ไทยเคยใช้ละเมิดสิทธิมนุษยชนคนกัมพูชา ทั้งที่สวีเดนเคยเป็นประเทศส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ภายหลังจากที่เมื่อวานนี้กองทัพอากาศไทยได้ลงนาม คือวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับ กองทัพอากาศไทยได้ลงนามในสัญญาจัดซื้อเครื่องบินรบ Gripen อี เอฟ จำนวนสี่ลำมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท จากบริษัท ซาบ เอ บี ประเทศสวีเดน พร้อมข้อตกลงนโยบายชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์ Offset Policy มูลค่าประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทแล้วนั้นล่าสุดวันนี้สำนักข่าว กัมพูเชียสเมเดลี่ สื่อภายใต้การควบคุมของ นางฮุนมานาลูกสาวของฮุนเซน รักษาการประมุขของประเทศกัมพูชาได้รายงานข่าวโดยอ้างข้อความของนายฮุนเซน ที่เคยกล่าวไว้ว่าประเทศที่ขายเครื่องบิน ขับไล่ให้ไทยต้องมีเงื่อนไขการใช้เครื่องบิน ด้วยว่าไม่ใช่ให้ไทยใช้เครื่องบินดังกล่าวรุกราน ประเทศเพื่อนบ้านเพราะไทยเคยใช้เครื่องบินที่ซื้อจากสหรัฐอเมริกา และสวีเดนโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของกัมพูชา กัมพูชาไม่ได้คัดค้านการขายเครื่องบินขับไล่ให้ไทยแต่ขออย่าให้ไทยใช้เครื่องบินดังกล่าว โจมตีดินแดนกัมพูชาหรือประเทศที่มีพรมแดน ติดกับประเทศไทย กัมพูเชียทเม เดลี่อ้างว่าฮุนเซนได้แถลงเรื่องดังกล่าว เมื่อค่ำวันที่หกสิงหาคม หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ทหารไทยได้ใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ Gripen ซี ดี ที่ไทยซื้อจากสวีเดนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมระเบิดหนัก เอ็ม เค แปดสอง เอ็ม เค แปดสี่ และก๊าซพิษเพื่อโจมตีกัมพูชาอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและกฎหมายระหว่างประเทศ โดยโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนบ้านเรือนโรงเรียน วัดปราสาทพระวิหารและมรดกโลก ทำให้พลเรือนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตนี่คือรายงานจากฝ่ายกัมพูชานะครับ ซึ่งดูเหมือนว่า จะเติมสี ใส่ไข่นะครับเพราะว่าเครื่องบินรบของไทยโจมตีเลือกโจมตีเป้าหมายทางด้านการทหารนะครับ ไม่ได้ไปโจมตีวัดปราสาทวิหารหรือว่าพลเรือนหรือว่าบ้านโรงเรียน แต่สื่อกัมพูชาระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมสวีเดน ซึ่งส่งเสริมสิทธิมนุษยชนมาตลอดและได้ยกเลิกสถานทูต ในกัมพูชาเนื่องจากมีปัญหาสิทธิมนุษยชน ได้ลงนามในข้อตกลงการขายเครื่องบินขับไล่ Gripen อี เอฟ จำนวนสี่ลำแม้ว่าเกือบหนึ่งเดือนก่อนการลงนาม ไทยได้ใช้เครื่องบินสวีเดนซึ่งเป็นประเทศที่ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ในการรุกรานโจมตีและทำลายกัมพูชา ซึ่งเป็นการทำลายสิทธิ ขั้นพื้นฐาน ในการดำรงชีวิต ในการทำสัญญาซื้อเครื่องบินรบ Gripen นะครับจากบริษัทซาบ ที่กรุงสตอกโฮล์มประเทศสวีเดน นายมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้เข้าร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม ความตกลงจัดซื้อเครื่องบิน ขับไล่โจมตี Gripen สามฉบับด้วยกัน ประกอบด้วย ฉบับที่หนึ่งนะครับความตกลงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่โจมตี Gripen ระหว่างไทยกับสวีเดนระยะที่หนึ่งจำนวนสี่เครื่อง วงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท โดยมีพลอากาศเอกพันศักดิ์พัฒนากุลผู้บัญชาการทหารอากาศ เป็นผู้ลงนาม ฝ่ายสวีเดนมีนายไมเคิลแกรนฮอม ผู้อำนวยการใหญ่ของ The Swedish Material Administration ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลสวีเดนที่รับผิดชอบการจัดซื้อจัดจ้าง และจัดหาอุปกรณ์ด้านการป้องกันประเทศให้กับกองทัพสวีเดน โดยมีดอกเตอร์พาล จอห์นสันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของ สวีเดนเป็นสักขีพยาน ฉบับที่สองเป็นความตกลง การมอบอำนาจการดำเนินการของรัฐบาลสวีเดนแก่หน่วยงาน ของฝ่ายสวีเดนระหว่างนายไมเคิลแกรนฮอมผู้อำนวยการใหญ่ ของสำนักงานยุทโธปกรณ์สวีเดน นายลาส เฮมริชผู้อำนวยการฝ่าย ระบบ อากาศและอวกาศของสำนักงานยุทโธปกรณ์สวีเดน นายไมเคิลจอห์นสันประธานกรรมการบริหาร และ ซี อี โอ ของบริษัท ซาบ เอ บี และนายลาส ทอสมาน เจ้าหน้าที่จากบริษัท ซาบ เอ บี ฉบับที่สามเป็นความตกลง นโยบายชดเชยการนำเข้ายุทโธปกรณ์ หรือ Offset Policy ระหว่างกองทัพอากาศ กับบริษัท ซาบ เอ บี ระหว่างนายลาส ทอสมาน เจ้าหน้าที่จากบริษัท ซาบ เอ บี กับพลอากาศเอก พันภักดี พัฒนากุล ผู้บัญชาการทหาร อากาศของไทย การลงนามครั้งนี้เป็นการลงนามในสัญญาจัดซื้อระยะที่หนึ่งจำนวนสี่ลำแรก จากแผนจัดซื้อทั้งหมดสิบสองลำหรือหนึ่งฝูงบิน ซึ่งเป็นการจัดซื้อทดแทนเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เนื่องจากบรรจุประจำการมานานกว่า สามสิบเจ็ด ปี สำหรับแผนการจัดส่งเครื่องบินทางสวีเดนจะเริ่มจัดส่งให้ไทย ในปี สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบสอง ปีละสองลำจนครบหนึ่งฝูงบิน นายมาริษให้สัมภาษณ์ภายหลังร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีลงนามข้อตกลงจัดซื้อเครื่องบินรบ Gripen อี เอฟ พร้อมความตกลง ว่าด้วยนโยบายชดเชยทางเศรษฐกิจ โดยระบุว่าข้อตกลงครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเสริมสร้างเขี้ยวเล็บให้กองทัพไทย แต่ยังเป็นหมุดหมายสำคัญในการผลักดันอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ตามนโยบายของทางด้านรัฐบาล นายมาริษกล่าวแสดงความยินดี ที่การลงนาม บรรลุผลสำเร็จซึ่งถือเป็นกรอบความร่วมมือ ที่จะต่อยอดไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างเป็นรูปธรรม โดยเป็นนโยบายที่รัฐบาลให้ความ สำคัญต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสินจนถึง นายรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเพื่อสร้างผลประโยชน์ ให้ประเทศไทยในระยะยาว เราตั้งเป้าหมายให้ภาครัฐเป็นผู้อำนวย ความสะดวกขณะที่ผู้ประกอบการและนักธุรกิจในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ จะเป็นผู้เล่นหลักในการรับถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศในอนาคต ผมได้คุยกับผู้บัญชาการทหารอากาศทราบว่ากองทัพอากาศมีบุคลากรที่มีคุณภาพและมีนโยบายชัดเจนที่จะผลักดันไทย สู่การประเทศลำดับต้นๆในด้านนี้ นี่คือสิ่งที่ นาย มาริษ กล่าว รัฐมนตรีต่างประเทศไทยยังชี้แจงว่าการลงนามครั้งนี้ ยังช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่สวีเดนและประชาคมโลก ภายหลังจากสถานการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งกองทัพไทยได้แสดงเห็นถึงศักยภาพและปฏิบัติ ตามหลักสากลอย่างชัดเจน พวกเราใช้เครื่องบิน Gripen ปฏิบัติการทางทหารและแสดงให้เห็นชัดว่าเราไม่ไม่มีแนวคิดที่จะใช้อาวุธเพื่อรุกรานประเทศเพื่อนบ้าน เป้าหมายทางทหารที่เรายึดถือได้แสดงเห็น หรือแสดงให้ประชาคมโลกตระหนักว่าเราปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ อย่างเคร่งครัด นายมาริษได้เน้นย้ำถึงความแม่นยำในการปฏิบัติการของกองทัพอากาศโดยอ้างอิงข้อมูล จากผบ.ทอ.ว่าปฏิบัติการทั้งหมดไม่ได้ล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่ของกัมพูชา แต่เทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้สามารถ ทำลายเป้าหมายทางทหารของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแม่นยำซึ่งแตกต่างจากการใช้อาวุธของอีกฝ่าย หากเปรียบเทียบกับสิ่งที่กัมพูชาใช้อาวุธกับเรา จะเห็นได้ชัดว่าการใช้อาวุธของกัมพูชามุ่งเน้นไปที่การรุกรานและโจมตีเป้าหมายของพลเรือนซึ่งตรงข้ามกับปฏิบัติการของเรา สุดท้ายนายมาริสย้ำว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่รักสันติเช่นเดียวกับสวีเดนและสหภาพยุโรป แต่การมีศักยภาพในการป้องกันตัวเองก็เป็น สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งการซื้อขายเครื่องบิน Gripen ในครั้งนี้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไทยร่วมมือกับนานาประเทศที่รักสันติ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการใช้อาวุธ เพื่อป้องกันตนเองอย่างมีคุณภาพซึ่งจะทำให้ ประเทศไทย ได้รับ การยอมรับจากประชาคมโลกมากยิ่งขึ้น นะครับ มีรายงานที่น่าสนใจ ในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ตอนนี้ต้องการให้รัฐบาล เข้าไปถือหุ้นใน บริษัทที่ถือว่า มีความเกี่ยวข้องในด้านความมั่นคงนะครับเพื่อที่จะ ปกป้องผลประโยชน์ของทางด้านรัฐบาลเองโดยรัฐบาลจะเข้าไปถือหุ้นนะครับในบริษัทเหล่านั้น ยกตัวอย่างบริษัท Intel และที่ทรัมป์บอกว่ารัฐบาลจะเข้าไปถือหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ ก็เป็นบริษัท Lockheed นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ กำลัง พิจารณาว่า รัฐบาลควรเข้าไปซื้อหุ้นในบริษัทด้านกลาโหม รายใหญ่เช่น Lockheed Martin หรือไม่ นี่คือสิ่งที่รัฐมนตรีพาณิชย์โฮเวิร์ด ลัตนิกเปิดเผยเมื่อวันอังคาร รัฐมนตรีลัตนิกกล่าวในรายการ Squawk Box ของ ซี เอ็น บี ซี ว่า กระทรวงกลาโหมให้ความสนใจในการถือหุ้นในบริษัทด้านกลาโหม ซึ่งมีขึ้นไม่นานหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐได้เข้าซื้อหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอโทษทีไม่ใช่สิบห้านะครับ ของบริษัท Intel มูลค่าราว เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผู้ดำเนินการ รายการถามว่ารัฐบาลทรัมป์มีแผนจะทำแบบเดียวกันกับบริษัทอื่นๆที่ทำสัญญากับภาครัฐหรือไม่ โอ้เรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นใหญ่ในวงการกลาโหมเลยทีเดียวลัตนิกตอบ เขายังกล่าวว่า Lockheed Martin ซึ่งมีรายได้ส่วนใหญ่จาก สัญญาของรัฐบาลกลางนั้นพูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือนแขนขา ของรัฐบาลสหรัฐอยู่แล้ว ด้านเศรษฐศาสตร์จะเป็นอย่างไรผมก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ รัฐมนตรีกลาโหมและรอง รัฐมนตรีกลาโหมของผมตัดสินใจ นี่คือสิ่งที่โฮเวิร์ด ลัตนิกกล่าว พวกเขากำลังดูเรื่องนี้อยู่และกำลังคิดอย่างจริงจังเขาเสริม ลัตนิกกล่าวด้วยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังทบทวน แนวทางใหม่ในการจัดหาเงินทุนสำหรับ ยุทโธปกรณ์และศักยภาพด้านป้องกันประเทศของสหรัฐ ผมบอกเลยว่าวิธีที่ทำกันมาในอดีตมันเหมือนกับการแจกแจง ของฟรีลัตนิกกล่าว คำพูดของเขาอาจบ่งชี้ว่ารัฐบาลทรัมป์กำลังพิจารณาปรับ โครงสร้างงบประมาณกลาโหม ซึ่งปกติต้องได้รับอนุมัติจากสภาคอนเกรส ในแต่ละปี โฆษก ของล็อกฮีดมาร์ตินให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี ว่า เช่นเดียวกับในสมัยแรกของทรัมป์ เราจะยังคงรักษาความสัมพันธ์ ในการทำงานที่แน่นแฟ้นกับประธานาธิบดีทรัมป์และรัฐบาล ของเขาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศต่อไป กระทรวงกลาโหมของสหรัฐยังไม่ได้ตอบคำถาม การขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ล็อกฮีด มาร์ตินเป็นบริษัทด้านกลาโหมที่มีรายได้สูงสุดในโลก ตามการจัดอันดับของ Defense News ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัทสัญชาติอเมริกันหลายรายอื่นๆในกลุ่มเดียวกันได้แก่ อาร์ ที เอ็กซ์ Northrop Grumman General Dynamics และ Boeing การที่ทรัมป์เข้าซื้อหุ้นบางส่วนของบริษัท Intel ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปที่กำลังเผชิญปัญหา ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ในความพยายามของเขา ที่จะบรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจโดยการควบคุมภาคเอกชนมากขึ้นผ่านอำนาจของรัฐทรัมป์กล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าผมจะทำข้อตกลงแบบนี้ทั้งวันเลยก็ยังได้ ลัตนิกกล่าวว่าข้อตกลงที่ทรัมป์ทำกับ ซี อี โอ ของ Intel คือลิปปูตัน ช่วยเสริมความเป็นผู้นำของสหรัฐ ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งจะช่วยทั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจ และสร้างความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีให้กับอเมริกา อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวดังกล่าวจุดกระแสวิจารณ์อย่างรุนแรงแม้จากฝ่ายอนุรักษ์นิยมบางกลุ่ม ซึ่งเตือนว่าการกระทำของทรัมป์อาจขัดหลักเศรษฐกิจเสรีและอาจเป็นภัย ต่อทั้ง Intel และเศรษฐกิจโลกโดยรวม สกอตต์ ลินซิโคมนักเศรษฐศาสตร์จากสถาบันเสรีนิยม กาโต อินสติทูตเขียนในบทความ Washington Post ว่า ความเสี่ยงทันทีคือ Intel จะตัดสินใจโดยมีแรงจูงใจ ทางการเมืองแทนที่จะยึดตามหลักพาณิชย์ สวแรนพอลรัฐมนตรี จากรัฐเคนตักกี้โพสต์ในแพลตฟอร์ม X ว่า ถ้าสังคมนิยมคือการที่รัฐบาลเป็นเจ้าของ ปัจจัยการผลิตแล้วรัฐบาลถือหุ้น Intel มันจะไม่ใช่ก้าวไปสู่สังคมนิยมหรือ The Wall Street Journal นะครับเขียนข่าว เมื่อ เร็วๆนี้ ว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำหรือว่านโยบาย ของโดนัลด์ทรัมป์ เป็นนโยบายที่เรียกว่า State Capitalism นะครับ หรือทุนนิยมโดยรัฐซึ่งมีลักษณะเฉพาะ ของทางด้านสหรัฐอเมริกาเอง นี่คือแนวนโยบายเศรษฐกิจใหม่ที่ทรัมป์เอามาใช้ ต้องการให้รัฐบาลมีบทบาทมากยิ่งขึ้น ในระบบเศรษฐกิจซึ่งจีนใช้มาก่อนนะครับและประสบความสำเร็จ สำหรับ ระบบของจีนนั้น เอ่อเรียกว่า Socialism with Chinese Characteristics หรือว่าสังคมนิยมที่มีลักษณะของจีน โดยเฉพาะนะครับซึ่ง แตกต่างจาก ระบบทั่วไประบบบ้านเราเป็นระบบ ทุนนิยมเสรีนิยมนะครับเปิดเสรี ส่วนรัฐบาลเองมีรัฐวิสาหกิจก็ privatize ไป นะครับขายกิจการไปให้เอกชนถือ ท้ายสุดแล้วรัฐบาลก็ไม่มีทรัพย์สินนะครับต้องคอย รอรับรายได้จากการเก็บภาษี อย่างเดียวส่วนรัฐวิสาหกิจดีๆก็ไปอยู่ภายใต้ การเป็นเจ้าของของทางด้านเอกชน นี่คือลัทธิทุนนิยม ที่ส่งเสริมทุนของเอกชน แต่ไม่ส่งเสริมทุนของรัฐบาล ใน ขณะที่รัฐบาล ต้องมีหน้าที่ดูแลประชาชนเจ็ดสิบกว่าล้านคนนะครับ หากรัฐบาลไม่มีความเข้มแข็งและจะดูแลประชาชน เจ็ดสิบกว่าล้านคนได้อย่างไรจะเห็นได้ว่ารัฐบาล ที่ไม่เข้มแข็ง นะครับหรือว่าดำเนินนโยบายตามกระแส ทุนนิยมเสรีนิยม ท้ายสุดแล้วจะประสบปัญหาเรื่องหนี้หรือประสบปัญหาทางด้านการเงิน จะไม่มีเงินเพียงพอที่จะดูแล สวัสดิการของประชาชน หรือว่าทำโครงการ ต่างๆนี่คือ ข้อด้อยนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลา ในการพิสูจน์ทรัมป์เองเห็นว่า ทางเอกชนถ้าหากว่ามีความอ่อนแอ ส่วนใดเนี่ยรัฐบาลก็เข้าไปเสริมส่วนนั้น ส่วนจีนเองใช้รัฐบาลนำไปก่อน หลังจากนั้น ก็ค่อยเปิดโอกาสให้เอกชนเข้าร่วม ถือเป็นนโยบายแห่งชาติเลยทีเดียว ที่รัฐบาลนำ รัฐบาลมีการเขียนเป้าหมายที่ชัดเจน ในเรื่องความเป็นเลิศ ในด้าน อี วี หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้า ด้านรถไฟ ด้านการบิน ด้านไบโอเทค ด้านเครื่องจักรการเกษตร นะครับ ด้าน เอ ไอ อะไรต่างๆทั้งหลายและรัฐบาลนี่หมายถึงรัฐบาลจีนนะครับ ก็พร้อมที่จะ ทุ่มเม็ดเงิน ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้ เอกชนนั้น เติบโตไปด้วยนะครับคือรัฐบาลนำร่องไปก่อน และเอกชนก็ตามมา เอกชนโดยเฉพาะยิ่งพวกสตาร์ทอัพจะได้รับเงินช่วยเหลือ ในการทำธุรกิจ จากทางด้าน หน่วยงานของทางด้าน ภาครัฐนะครับ อันเห็นได้จาก DeepSeek เอง ซึ่งเป็น เอ ไอ ของจีน ใช้เงิน ช่วยเหลือประมาณ ห้าล้านกว่าเหรียญเองก็สามารถพัฒนา เอ ไอ ได้เกือบจะทัดเทียมกับ ChatGPT นะครับ ในขณะที่ ChatGPT ต้องใช้ เงินนับพันล้านเหรียญกว่าที่จะพัฒนา ได้นี่คือความแตกต่าง จากการที่มี เอกชน หรือว่ามีรัฐบาลเป็นผู้นำสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้ง อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สวัสดีครับ